ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่มันแก้ Grakk ได้โคตรดีเลย อ่า อันนี้เขาก็เอามังกรนะ แล้วก็มางัด Grakk เล่นนะครับ เออ เราต้องพยายามให้ตัว damage เราได้เกิด จังหวะนี้ผมงัด Grakk มาแล้วลุม โอ้โห ดูครับ Grakk ไม่ได้ขยับเลยนะ มาดูกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะแก้ Grakk ได้ยังไง ก็ไปดูกันในเกมเลยครับ ใหม่ ปรับราคาใหม่ยกแผงถูกกว่าเดิม ที่เว็บ Golden Termgame มีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่มองหาร้านขาย ไอ ดี เกม Rov ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวแน่น ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับผม Specheaw และในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่มันแก้ Grakk ได้โคตรดีเลย เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยผมก็ได้เล่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะแก้ Grakk ได้ยังไง ก็ไปดูกันในเกมเลยครับ ซึ่งตัวละครที่ผมบอกว่ามันแก้ Grakk ได้นะครับ ก็คือเบลดัมนั่นเอง มาดูกันว่าเบลดัมเนี่ยมันจะสามารถแก้ Grakk ได้ยังไง ต้นเกมนะครับเราก็ต้องมา tag creep กลางกันก่อน ซึ่งผมก็เดินมากับ ยู เอ นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็น Grakk เขาก็ดึงเรียบร้อยครับ ยู เอ เราโดนดึงนะ แต่ว่าเราก็ดูเชิงก่อนนะว่าเราจะอัพหนึ่งหรือจะอัพสองดี ถ้าอัพหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการงัด Grakk แต่ถ้าอัพสองเนี่ยมันก็จะเคลียร์ creep เร็วครับ แต่เกมนี้ผมเลือกอัพหนึ่งแล้วก็งัดแรดไปก่อนหนึ่งทีครับ แต่ดูเหมือนว่า ยู เอ กับอืมบอดัมเนี่ยจะ combo กันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม นี้ผมก็ดูเชิงนะครับ รอจังหวะเขาดึงแต่เขาไม่ดึงเราก็งัดมาเล่นเลยนะ แล้วผมก็โดนแรดไถเข้าบ่อครับตอนนี้ โอ้โห ยู เอ โดนครับ เหมือนจะเล่นไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องถอยนะ แรด เอ้ย แรด flicker ครับ อืม เรียบร้อย แรดฟิกฟรี จังหวะนี้ ตัวเลนเข้ามาเล่นยังไง โอ้โห เหมือนจะแย่ครับ รอดกันหรือเปล่า แต่ผมกลับบ้านแล้วนะ <laughs> คือผมเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะ คือถ้าผมเล่นต่อยังไงก็ตาย ช็อตนี้ต้องตัดสินใจกลับบ้านครับ เพราะว่า อืม ถ้าไปแลกไม่น่าคุ้ม ตอนนี้ป่าเราก็ใกล้จะเวลสี่แล้วด้วย เราก็ต้องมาเดินกับเพื่อนเนาะ อืม ตอนนี้ล่างก็จบนะครับ แล้วผมก็งัดเรียวมาหนึ่งที เพื่อนได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับ อืม เรางัดให้เพื่อนนะ อันนี้เรามา gank เลน off นะครับ ต้นเกมแล้วก็มา gank off เหมือนว่า อืม แรดจะดักครับ แรดจะดักผมก็ต้องเปิดพุ่มให้ ตอนนี้ผมก็ติ๊กบอกเพื่อนนะครับว่า flicker cooldown อยู่ เพื่อนก็เอา dark กันชิวๆ คือเวลาเราเล่น roam เนี่ยเราต้องมายืนโซนให้เพื่อนนะ ให้เพื่อนเอา object ครับ ใครที่ฝึกเล่น roam อยู่ก็จำข้อนี้ไว้เลย ยืนโซนครับ อ่า อันนี้เขาก็เอามังกรนะ แล้วก็มางัด Grakk เล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำ <laughs> ตอดเลือดนะ พยายามตอดเท่าที่จะตอดได้นะ เพราะว่า Grakk มันก็ อืมนี่ครับดูครึ่งหลอดแล้วนะเออแต่ช็อตนี้ผมพลาดครับผมหุบให้เพื่อน เหมือนผมจะพลาดเออผมพลาดโดนคิวนี่แหละแต่ว่าแก๊กก็ตายนะก็ถือว่าแลกกันก็อย่างที่ผมบอกครับตอดได้ก็ตอดนะแก๊กอ่ะเออคือถ้าแก๊กเลือดน้อยมันจะไม่กล้าเล่นเมื่อเราเกิดมานะครับเราก็ต้องดูนะว่า เพื่อนเราจะเล่นตรงไหนกันตอนนี้ป่าผมก็เหมือนจะจบล่างอีกรอบ ผมก็เลยจะมารอเล่นกับออฟนะ แต่เหมือนเลนบนจะแย่ครับตอนนี้ เลนบนโดน สองหนึ่งนะเออแล้วเหมือนแรดจะเล่นนะครับจังหวะนี้ผมจะไม่ฟิกก่อนนะเพราะว่า ยู เอ เป็นตัวที่ combo กับผมแบบ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ คือมันไม่สามารถ burst ได้อะถ้าผม flick งัดอะไรเงี้ย ก็เลยผมก็เลยเลือกที่จะไม่ flick งัดดีกว่า ตอนนี้สจวตเรามาแล้วนะครับตอนนี้เป็น สองต่อสาม ผมก็งัด งัดไปก่อนอ่าเขา flick หลบเขากดล้างด้วยนะเมื่อกี้นาคอสมันจะมาปิด ผมก็พยายามกันนะครับ โอ้โหนาคอสเร็วมาก ก็พยายามกันไว้เหมือนจะเล่นได้นะตรงนี้แต่ว่าผม flick ช้าไปนิดนึงครับคือที่จริงอ่ะคือมันต้อง flick เลยเว้ยแต่ว่าผมผมกลัวว่า flick แล้วมันจะเลยผมก็เลยไม่ flick ผมก็เลยไป flick ตอนหลังแล้วก็เรียบร้อยครับช็อตนี้พลาดถึงแม้ช็อตนี้จะพลาดนะครับแต่ว่าเกมก็ยังทรงๆอยู่นะเออเอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้เรายังไม่มีจุดที่เราแก้แก๊กนะแต่ว่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับมันก็จะมีจุดที่ผมแก้แก๊กได้ อันนี้เลนกลางเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะครับผมกับฟาร์มก็เลยมาตีป้อมซะเลย <laughs> เหมือนแรดจะมาละอ่ามาสองผมงัดไปก่อน นี่โดนนะครับ Thunderbird ถึงแม้ว่าเขาจะกัน ซี ซี นะแต่เราก็ต้องงัดไปนะเพื่อทำ damage ให้เพื่อน เหมือนเลนบนจะแย่ครับตอนนี้ carry เราโดนยำรัวๆนี่ครับงัดมาแต่ว่าไม่มีเพื่อนเลยนะตอนนี้ผมก็เลยฝังแก๊กไว้ก่อนแล้วก็วิ่งครับ หลบซูมหนึ่งที ก็ต้องหนีออกมาก่อนจังหวะนี้คือค่อนข้างค่อนข้างจะเสียเลยนะเออ จริงๆถ้าป่าเราเป็นตัวแบบตัว damage กายภาพอาจจะได้กลาง ช็อตเมื่อกี้ flick ผมก็ใกล้มาแล้วครับตอนนี้ flick ผมมาแล้วเรียบร้อย จะ flick เล่นหรือเปล่า จะ flick เล่นหรือเปล่าอ้าวแก๊กดึงไม่โดนครับ จังหวะนี้ผมก็เลย flick งัดนี่ แล้วเขากดแช่โอ้โหหลบสวยแต่ผมกดล้างจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงแล้วผม งัดหรือเปล่าผมไม่งัดผมรองัดตัวบางครับอืมมันต้องค่อนข้างใจเย็นครับตัวละครบอดัมเนี่ย อันนี้ผมให้เพื่อนมาดันนะผมก็เลยแบบฝังเรียวมาไปก่อน แต่เหมือนเขาจะหลบได้ครับก็ไม่เป็นไร เราก็ยังมีงัดอยู่ ให้เพื่อนตีป้อมครับ งัดเลยอยู่ในระยะก็งัดเลย เหมือนจะไม่แตกแล้วผมก็แตกเทนครับแต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะได้กลางไหม ได้กลางไหม เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวชัดเลยถามว่าช็อตเมื่อกี้ทำไมผมไม่งัดแก๊งนะครับก็เพราะว่า เราไม่อยาก last kill เพื่อนนั่นเองถ้าเราไปงัดแก๊งเนี่ยเราอาจจะได้ kill แล้วเพื่อนก็ไม่เกิดนะ เออเราต้องพยายามให้ตัว damage เราได้เกิด จังหวะนี้ผมงัดแก๊กมาแล้วลุมโอ้โหดูครับแก๊กไม่ได้ขยับเลยนะแก๊กโดนแบบ stun ยกรัวๆไม่ได้เดินครับจังหวะนี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวแก้แกร็ก โอ้แล้วตอนนี้นาคอสมันจูบจัดโหแล้วกลางเหมือนจะเล่นครับ แต่ผมยังไม่มี flick เพื่อนสามวิเท่านั้น สองวิงัดไปก่อนงัดได้ แล้วก็หุบ หุบไว้หุบไว้ก่อนให้เพื่อนเล่น ผมมากันนาคอสไว้ไม่ให้นาคอสเข้าฟาร์มเรา ตอนนี้ ulti เราไม่มีนะ เราก็งัดคูไปก่อน <laughs> งัดคูงั้นไม่โดนเรายังไม่มี ulti นะเราต้องถอยก่อนแล้วเพื่อน เลือดก็ไม่ค่อยพร้อมนะอืมต้องกลับบ้านก่อนบอดัมสำหรับผมนะครับก็เป็นโรมมิ่งที่ค่อนข้างจะดีเลยคือมันมี damage อ่ะเออ โอ้แล้วจังหวะนี้อันเลนสวน ได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่นะเพื่อนนี่ไงงัดได้หนึ่งทีโอ้เรียบร้อยจังหวะนี้ บอดัมเนี่ยมันเป็นตัวขัดพวกตัวล้วงได้ดีนะผมว่ามันแบบยกทีนึงนี่แบบเจ็บนะทำเล่นไป ตัวมันมี damage นะครับทุกคนมันเป็นโรมมิ่งที่มี damage จัดๆ skill หนึ่งงัดแล้วก็สองเนี่ย คือแรงนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเวทป่ากับเพื่อนนะครับแล้วยุยยุย ยุยขัดเอ้ยยุยผลัก buff ฟ้าออกทำไมไม่รู้ครับช็อตนี้ แทนที่จะได้ฟ้าแบบชิวๆนะ งงเลยช็อตนี้ผมงงเลย จำได้เลยว่าในเกมก็งง ว่ายุ้ยมัน ulti ทำไมวะ <laughs> ulti ผลัก buff ผลัก buff ฟ้าออก คุยตอนนี้เหมือนจะเล่นแล้วครับผมกดล้างให้แล้วก็ขังแก๊กไปหนึ่งที โอ้โหแล้วเหมือนเพื่อนจะเล่นกันครับผมงัดให้หนึ่งที อย่างนี้ได้หมดหรือเปล่า skill หนึ่งหนึ่งวิ งัด Elsu ได้ครับจังหวะนี้เพื่อนตามหน่อย flick ออกมาครับแล้วก็เพื่อนเก็บหมดจังหวะนี้ เหลือเรียวมาตัวเดียวข้างบนนะผมก็เลยมาเดินเปิดให้เพื่อน ให้มันไม่กล้าเข้ามาเล่นนะ ตอนนี้ลูก dark สองตัวครับผมยืนโซนสูงเลยเห็นไหม เล่นโรมมิ่งต้องยืนโซนสูงๆนะไม่ให้แบบ ฝั่งนู้นเข้ามาถึง carry เราได้ แล้วเพื่อนสั่งจบครับจังหวะนี้ผมก็ยืนกันนะผมจะไม่รีบงัดนะ ยืนกันไว้ก่อนแต่จังหวะไหนงัดได้เราก็ต้องงัดนะ นี่เรียบร้อย นาคอสเกิดครับจังหวะนี้ผมหุบไว้ก่อนนะ หุบไว้ให้เพื่อนทำ damage แต่ว่านาคอสรอดได้ครับอือหือแย่เลย จังหวะนี้ยูเอะวิ่ง ยูเอะ ยูเอะวิ่งรอบป้อมหนึ่งที <laughs> ช็อตนี้ผมจำได้เลยว่าตอนในเกมผมก็งงนะยูเอวิ่งรอบป้อมทำไม คือถ้าเขาวิ่งตรงอ่ะยังไงก็รอดด้วยช็อตนี้ทีมเราเสียไปสองเลยนะ อืมแต่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ได้ ตราบใดที่ป้อมยังไม่แตกก็ยังไม่แพ้นะ อาร์ วี อ่ะ อาร์ วี มันพลิกได้เสมอครับขอแค่มีช็อต ช็อตพลิก fight อ่ะเออ
ค่อยๆฟาร์มก่อน
รวมเพื่อนสั่งรวมครับยูเอในวันนี้ ยูเอฝั่งสั่งรวม <laughs> ผมก็จะออกเป็นไกอานะเกมนี้ เพราะว่า mage เขาเป็นแรด ตัวเดียวเออ ใช่ไหมแรดตัวเดียวปะ อันนี้ผมกะจะมางัดนาคอสนะครับแต่งัดไม่โดน ตอนนี้ผมมีล้างมีฟิกมี ulti มีครบเลย คือพร้อมเล่นพร้อมสวน นี่ผมก็รอเพื่อนมาเติมนะครับ เห็น Elsu ยืนซูมแบบนี้จะงัดหรือเปล่ามาดูกัน ผมหาจังหวะงัด Elsu อยู่นะถ้า Elsu ลึกๆก็คือผมจะ flick งัดเลย นี่ครับเจอแล้วครับ Elsu flick งัด Elsu เรียบร้อยจังหวะนี้อเลนเข้ามา ulti แล้วเก็บผมเก็บ ulti ไว้จังหวะนี้อ่าฮะเรียบร้อยฝังเลียวมาเลยแบบนี้สวยจัด แล้วผมก็รองัด งัดเรียบร้อยรอดยากครับแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยหมดตี้ครับจังหวะนี้ยับ <laughs> ผมจำได้ว่าต้นเกมอ่ะทีมทีมเราอ่ะ บอกว่าดาบมั่วเออแล้วก็พิมพ์ว่ายับแน่แบบนี้อะไรเงี้ย ผมก็เลยล้อคนในทีมไปเลยว่าแบบยับนะเออแต่สุดท้ายก็ชนะมาได้ครับโอเคครับและสำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์คำว่าแตงโมปั่นให้ด้วยครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ